สวัสดีครับผมช่างใหญ่เพชรมหาชนนะวันนี้จะมารีวิวปัตตาเลี่ยนยี่ห้อ Barber Brain Black Beat ทู และรุ่น Leo นะ บริษัทผู้นำเข้าเป็นบริษัทพันวาดี จำกัดนะครับอยู่เขตทวีวัฒนากรุงเทพมหานครนี่เองเป็นบริษัทของคนไทยภายใต้การควบคุมของคนไทยนะครับ ก็เป็นการ สั่งผลิตที่ประเทศจีนนะ ก็เป็นจีนเกรด A นะครับแล้วก็ได้รับการยอมรับจาก ประเทศอังกฤษไทย ญี่ปุ่น แล้วก็ สหรัฐอเมริกาก็จะมี ธงชาติอยู่สี่ประเทศนะ นะครับเจ้าปัตตาเลี่ยน ไร้สายตัวนี้นะครับก็จะมีมอเตอร์ขนาด หกพัน นะครับรอบต่อนาที จะเป็นฟันเฟสสองชั้นนะ นะครับแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนอยู่ที่ สองพันหกร้อย มิลลิแอมป์ไถต่อเนื่องได้ประมาณไม่เกินสามชั่วโมงนะ ตามที่บริษัทเขาการันตีมานะครับแล้วก็มีแถมรองฟันอยู่สี่เบอร์ห้าเบอร์นะครับบางกล่องให้มาหกเบอร์แถมมาอีกนะครับส่วน เจ้ารุ่น Leo นะครับจะเป็นฟัน standard นะ รุ่น Black Beat ทูเนี่ยจะเป็นฟันเฟสสองชั้น ทุกอย่างเหมือนกันหมดเลย นะครับเป็นแต่ว่า ตัว สีของปัตตาเลี่ยน จะเป็น ฝาเขียวส่วนด้านซ้ายมือของช่างใหญ่จะเป็น ฝาดำนะครับรุ่นนี้ยอดนิยมขายดี ขายออกไปเป็นพันๆตัวแล้ว นะครับ ผู้ที่สั่งซื้อเข้ามา ก็เป็นครับคุณพี่ธนกิจ อยู่จังหวัด สงขลานะครับ ก็สั่งซื้อเข้ามาที่เขาสั่งซื้อไปอาทิตย์ที่แล้วสั่งไปตัวหนึ่งนั่นแหละเขาบอกเขาถูกใจอยากได้อีก ช่างใหญ่แนะนำนะครับให้เป็นตัว Leo เขาไม่เอาเขาจะเอาตัวนี้ นะครับก็ตามใจพี่เขานะ เดี๋ยวเรามาดูนะครับวิธีการ ทดสอบไฟทดสอบความคมเป็นยังไงบ้าง การหูปรับก็มีทั้งสี่เลเวลนะ เดี๋ยวช่างใหญ่จะแกะให้ดูนะครับ อันดับแรกนะครับคว้ามาเลย นะครับ มาตรวจสอบดูก่อน มอเตอร์ มันแรงขนาดไหน ผมหนาๆเอาไหวหรือเปล่า ไถยังไง มุมด้านขวาตรงกลางด้านซ้ายหวานเจี๊ยบครับเอาผมหนาๆไหวหรือเปล่า ไหวไหมไหวไหม คมกริบเลย นะครับแถมรองฟันนะครับ กี่เบอร์ มาดูกัน ดูไปแบบด่วนๆเลยนะ มีรองฟันเบอร์หนึ่งเบอร์สอง เบอร์สาม เบอร์สี่ เบอร์ห้าเบอร์หกเขาให้มาหกเบอร์นะ ข้างกล่อง บอกไว้ที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าเบอร์ ในกล่องเขาให้มาหกเบอร์ก็คือเป็นกำไรแล้ว เป็นกำไรของผู้บริโภคมีใบรับประกันสินค้ามอรับประกันมอเตอร์หนึ่งปีเต็มมีหวีแถมให้ มีอะแดปเตอร์สายชาร์จนะครับมีแปรงปัดเศษผมให้เรียบร้อย นะครับปัดกวาดเศษผมได้เลย นะครับเดี๋ยวไปลองเช็คไฟดูนะครับว่าไฟมันเข้าหรือเปล่า เสียบไฟ ไฟเข้านะสถานะไฟสีแดง ดันเข้าไปตรงๆนะครับ ดันเข้าไปตรงๆให้มันแน่นนะครับแล้วเปิดสวิตช์ดูนะครับว่า มันไฟมันวิ่งเข้ามาสถานะไฟทำงานนะครับนะ ไฟสีเขียวนะคือทำงานปิดก็คือชาร์จ นั่นเองชาร์จทิ้งไว้สามชั่วโมงเลยนะครับ ก่อนจะใช้งานให้หยอดน้ำมันนะ หยอดน้ำมันหมุนน้ำมันออกมานะครับกรรไกรตัดโชะหยอด สามมุมชโลมให้น้ำมันมันเคลือบกับใบมีดไว้นะครับเพราะว่า ใบมีด มันต้องการหล่อลื่นเป็นการลดอุณหภูมิของ ความร้อนด้วยนะครับ แล้วก็เจ้ารุ่นนะครับ Leo รุ่นนี้ เจ้ารุ่น Leo รุ่นนี้นะครับมาดูหน้าตา ตัวละ สองพัน บาทนะรวมรับคมและส่งเคอรี่รับประกันมอเตอร์หนึ่งปีเต็มนะครับทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยนะครับ นี่นะครับ สวิตช์ เครื่องแน่นมอเตอร์แรงครับ นะ ทุกอย่างเหมือนกันหมดเลยแต่ว่าใบมีดเป็น standard นะ ไม่ใช่ฟันเฟียดนะ นะซื้อไปประจำร้านเอาไว้ไปฝึกหัดตัดให้ลูกให้หลานตัดให้คนที่เรารัก สนใจสั่งซื้อมาได้นะครับสอง สองตัว บริษัทเดียวกันนะ มอเตอร์แรงนะครับทนทาน มีการ ลับคมพร้อมใช้ให้ทุกตัวนะ ช่องทางการติดต่อสั่งซื้อก็ที่ ไลน์ แอด เกษมนะ K A S C M เป็นชื่อของช่างใหญ่เอง ที่ร้านมีบริการรับส่งเคอรี่ ส่งเร็วส่งชัวร์ทั่วไทยนะครับถึงแน่นอน ปัตตาเลี่ยนทุกตัวมีใบรับประกันสินค้า นะครับมีศูนย์บริการรองรับมีอะไรทุกชิ้นนะครับ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมขอบคุณทุกการสั่งซื้อทุกออเดอร์ ที่ให้กำลังใจช่างใหญ่นะวันนี้ลาไปก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย แฟนเพจที่ร้านก็มีกำเนิดซาลอนนะแฟนเพจ Facebook หรือจะโทรศัพท์สายตรงก็ได้ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า แปด ห้า หก สอง สาม สี่ ศูนย์ หก สอง ห้า สี่ แปด สาม เก้า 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 เดี๋ยวจะรีบแพ็คของส่งให้ลูกค้า ทุกคนนะครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย